อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับคลิปของฟรีดดทุดที่วันนี้จะมานำเสนอข้อมูลหักล้างผู้ที่เชื่อในไบเบิลที่อ้างอิงแหล่งอ้างอิงที่ไร้ความน่าเชื่อถือที่สุด นั่นคือแหล่งอ้างอิงที่มาจากเจสมิธ ตัวเจสมิธนะครับมีหลายทฤษฎีที่มาโจมตีอิสลามนะครับแต่ผมเนี่ยจะยกมาทฤษฎีหนึ่งที่ใช้บ่อยนั่นก็คือเรื่องของการใช้โบราณคดีเพื่อมาปฏิเสธการมีอยู่ของอิสลามก่อนสมัยราชวงศ์อุมัยยะห์โดยดร.นัสรอนีคนหนึ่งในเมืองไทยและนะตุลลอฮ์ได้พยายามหยิบเจสมิธมาเพื่อยืนยันว่าศาสนาอิสลามถูกประดิษฐ์ขึ้นในราชวงศ์อุมัยยะห์ซึ่งเป็นข้อสรุปที่ผิดๆและหลักฐานที่เขาใช้สนับสนุนนั่นก็คือเหรียญโบราณในราชวงศ์อุมัยยะห์ที่มีตราสัญลักษณ์ต่างๆของผู้เชื่อในไบเบิลต่อมาก็คือเป็นจารึกโบราณนะที่บันทึกโดยภาษากรีกและก็มีไม้กางเขนนำหน้าชื่อท่านมุอาวิยะห์ซึ่งข้อสรุปแบบนี้เนี่ยเป็นข้อสรุปที่เป็นเรื่องพื้นๆมากที่ทำให้คนเนี่ยเข้าใจผิดและเป็นการชี้นำด้วยกับข้อมูลที่มีอยู่จริงแต่ใช้ผิดไทม์ไลน์และก็ไม่เข้าใจถึงภูมิหลังในข้อมูลนั้นๆและฟรีสก็จะมาหักล้างชี้แจงนำเสนอในสิ่งที่มันควรจะเป็นและถูกต้องกว่า เอาจริงๆนะนัสรอนีเมืองไทยที่ไปอ้างเจสมิธที่ทำการโจมตีอิสลามมาตลอดหลายสิบปีตัวเจสมิธเนี่ยก็ไปอ้างอิงพวก Revisionist Historian หรือนักประวัติศาสตร์ลัทธิแก้ซึ่งก็เป็นมิชชันนารีเหมือนกันซึ่งพวกเจสมิธหรือนักประวัติศาสตร์ลัทธิแก้เนี่ยก็มักใช้เหรียญเนี่ยมาเป็นเครื่องมือยืนยันนะว่าอิสลามเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกประดิษฐ์ขึ้นมาใหม่นะเพราะในเหรียญเนี่ยมีทั้งรูปของมูอาวิยะห์แล้วก็มูอาวิยะห์เนี่ยสวมหมวกใส่กางเขนหรือถือไม้กางเขนอยู่นี่ไงพยายามจะบอกว่าศาสนาอิสลามเป็นแค่เครื่องมือทางการเมืองที่ถูกผลิตขึ้นมาในสมัยกษัตริย์คนที่5ของราชวงศ์อุมัยยะห์เท่านั้นเองจริงๆเราต้องยอมรับนะว่าเหรียญในแบบของมุสลิมจริงๆที่ไม่มีสัญลักษณ์ของชีริกอยู่บนเหรียญเนี่ยก็ถูกผลิตขึ้นในสมัยอับดุลมาลิกบินมารวานจริงๆแต่ก่อนหน้านั้นทำไมถึงใช้เหรียญที่มีทั้งสัญลักษณ์ของผู้เชื่อในไบเบิลล่ะเดี๋ยวเราจะมาอธิบายกันว่าเพราะอะไรเรามาดูภูมิหลังของเหรียญที่ราชวงศ์อุมัยยะห์มาใช้กันนะครับก็คือเหรียญดีนาทองคำแบบไบเซนไทน์ที่สมิธอ้างถึงแต่อย่างไรก็ตามเราลองดูในภาพที่2ครับภาพที่2เนี่ยเป็นเหรียญเดิมของไบเซนไทน์ที่ยังไม่ได้แก้ไขก่อนนำมาใช้ในราชวงศ์อุมัยยะห์เหรียญเหล่านี้ถูกใช้โดยราชวงศ์อุมัยยะห์ก่อนกาลิบอับดุลมาลิกเนื่องจากราชวงศ์อุมัยยะห์ไม่ได้ทำเหรียญของตนเองตั้งแต่แรกดังนั้นสิ่งที่อาณาจักรอุมัยยะห์ทำคือการนำเหรียญตราที่เป็นตัวเงินกลางที่ใช้ในสมัยนั้นมาดัดแปลงจินตนาการง่ายๆครับตัวเงินกลางในสมัยนี้คือ US ดอลลาร์และตัวเงินกลางในสมัยอดีตในสมัยนั้นเนี่ยก็คือเหรียญของไบเซนไทน์ซึ่งตัวเหรียญเนี่ยจะถูกนำมาปั๊มอัตลักษณ์ซ้ำลงไปบนเหรียญเราจะเห็นภาพจักรพรรดิและพระราชโอรสทั้งสองของจักรพรรดิไบเซนไทน์ได้อย่างชัดเจนในด้านหนึ่งของเหรียญและอีกด้านหนึ่งของเหรียญเนี่ยคือรูปของไม้กางเขนดังนั้นภาพที่ปรากฏอยู่ในเหรียญจึงเป็นสัญลักษณ์ของผู้ที่เชื่อในไบเบิลและรูปจักรพรรดิไบเซนไทน์ไม่ใช่รูปของคอลิฟะห์มูอาวิยะห์แต่อย่างใด โดยระยะแรกของการดัดแปลงของเหรียญทองก็คือมีเพียงด้านเดียวเท่านั้นที่ได้รับการแก้ไขนั่นก็คือไม้กางเขนของศาสนานัสรอนีหรือผู้เชื่อในไบเบิลได้ถูกถอดออกและแทนที่ด้วยขอบทรงกลมและรอบๆก็มีอักษรภาษาอาหรับที่เขียนว่าบิสมิลลาห์ที่แปลว่าด้วยพระนามของอัลลอฮ์หลังจากนั้นไม่กี่ปีต่อมามีการปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมทางราชวงศ์อุมัยยะห์ได้ทำการถอดภาพจักรพรรดิไบเซนไทน์และครอบครัวออกและแทนที่ด้วยรูปของกาลิบอีกด้านหนึ่งของเหรียญก็ยังคงเป็นรูปเสาและขอบทรงกลมที่มีอักษรบิสมิลลาห์เหมือนเดิมในที่สุด1หรือ2ปีต่อมาภาพเหล่านั้นก็ถูกลบออกจากเหรียญอย่างสมบูรณ์และแทนที่ด้วยข้อความภาษาอาหรับที่มีใจความว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์พระองค์ไม่มีภาคีมูฮัมหมัดเป็นศาสนทูตของพระเจ้าซึ่งเขาถูกส่งมาพร้อมคำแนะนำและเป็นศาสนาแห่งความจริงเพื่อเขาจะได้รับชัยชนะเหนือความเชื่อทุกๆความเชื่อส่วนอีกด้านหนึ่งของเหรียญนะครับก็จะมีใจความว่าพระเจ้าทรงเป็นหนึ่งเดียวพระเจ้าทรงเป็นนิรันดร์พระองค์ไม่ทรงให้กำเนิดและพระองค์ก็ไม่ทรงถูกประสูติด้วยประเด็นหลักฐานโบราณคดีที่เจสมิธได้นำเสนอและนัสรอนีที่เป็นด็อกเตอร์ฝั่งไทยได้อ้างอิงต่อยิ่งดูน่าขันและก็อ่อนน้ำหนักไปอีกจากการที่ได้ยืนยันว่าเหรียญเหล่านี้เป็นเหรียญแรกๆที่ผู้ที่เชื่อในอัลลอฮ์รอซูลและกุรอานเนี่ยได้สร้างขึ้นและนำมาใช้ผมจึงไม่แปลกใจเลยว่างานของคนกลุ่มนี้เต็มไปด้วยทฤษฎีสมคบคิดไม่ต่างไปจากพวกเบียวลัทธิฟรีเมสันและก็อิลลูมินาติซึ่งคนกลุ่มนี้เนี่ยได้ผิดพลาดอย่างมหันต์เลยเพราะเหรียญที่อาณาจักรของผู้ที่เชื่อในอัลลอฮ์รอซูลและกุรอานใช้เป็นเหรียญแรกจริงๆปรากฏว่าเป็นเหรียญเงินฟังดีๆนะครับเหรียญเงินไม่ใช่เหรียญทองที่พวกนั้นเอามา present และอยู่ในสมัยของคอลิฟะห์อุสมานผู้นำคนที่3ด้วยซึ่งเป็นสมัยก่อนราชวงศ์อุมัยยะห์ไปอีกนานเลยอยู่ราวๆปีคศ652 อุสมานเนี่ยได้แก้ไขเหรียญเงินที่มีอยู่ของกษัตริย์ยัสกริดที่3แห่งราชวงศ์ซาซาเนียนนะปัจจุบันก็อยู่ในประเทศอิหร่านซึ่งการดัดแปลงก่อให้เกิดความแตกต่างเพียงอย่างเดียวก็คือมีการเพิ่มบิสมิลละห์ไว้ที่ขอบของเหรียญตามภาพที่5นะครับซึ่งในภาพที่6เราก็จะแสดงภาพของเหรียญก่อนการเปลี่ยนแปลงโดยการใส่บิสมิลละห์ไปให้เราเปรียบเทียบกันนะครับถ้าให้พิเคราะห์กันอีกทีว่าทำไมราชวงศ์อุมัยยะห์ไม่ทำการผลิตเหรียญทองเองตั้งแต่แรกคำตอบง่ายๆก็คือไม่พร้อมที่จะมีการปะทะกับไบเซนไทน์แต่เมื่อรัฐของมุสลิมมีความเข้มแข็งขึ้นมากจึงได้ทำการผลิตเหรียญขึ้นมาเองและได้เริ่มเปิดศึกกับไบเซนไทน์ตรงๆนะในตอนต่อไปนะครับจะมีการนำเสนอจารึกโบราณในภาษากรีกที่ด็อกเตอร์ฝั่งนัสรอนีไทยได้อ้างงานของเจสมิธว่าในจารึกมีชื่อของมูอาวิยะห์และไม้กางเขนอยู่วางไว้ที่ด้านหน้าของชื่อเพื่อสื่อถึงการเป็นศาสนานัสรอนีของท่านเพื่อให้ได้ข้อสรุปเดิมว่าเมืองมักกะไม่เคยมีอยู่จริงมูฮัมหมัดไม่ใช่ศาสนทูตหรืออาจจะไม่มีจริงและศาสนาอิสลามไม่ได้มีตั้งแต่แรกแต่เป็นการประดิษฐ์ของกาลิบในสมัยราชวงศ์อุมัยยะห์เพื่อเหตุผลทางการเมืองนะครับอันนี้เนี่ยเราก็จะมานำเสนอต่อใน EP ที่ 2 หลังจากจบ EP 2 ผมจะขึ้น episode ใหม่เกี่ยวกับการมีตัวตนอยู่ของเมืองมักกะด้วยหลักฐานทางประวัติศาสตร์โบราณคดีภูมิศาสตร์และนิรุกติศาสตร์รวมไปถึงศาสตร์อื่นๆเพื่อยืนยันการมีตัวตนอยู่จริงของเมืองนี้ก่อนการมาถึงของศาสนทูตมูฮัมหมัดหลายๆร้อยปีเลยนะครับแล้วก็เตรียมตัวกันเอาไว้นะครับเพื่อจะรับคอนเทนต์ที่เป็นแบบซีรีส์ยาวๆกันเลย ผู้ที่มองว่า Freeze the Truth เนี่ยให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์เนี่ยสามารถที่จะติดต่อมาเพื่อทำการสนับสนุนหรือ up level ให้กับพวกเราก็ได้ หรือในช่วงที่ Freeze ไลฟ์สดในวันจันทร์พุธศุกร์เสาร์เวลา3 ทุ่มครึ่งก็สามารถมาแจกโดนัทให้ได้นะครับ แล้วพบกัน Freeze the Truth